สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษครับ ร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เมื่อนี้มีโอกาสมานำเสนอ สี่สิบ แรงงามๆครับ อีกหนึ่งรายการรถเพิ่งมาหอนมาถึงครับ บ่เบาหลายยายห่างครับคันนี้พร้อมใส่สภาพงามๆเดิมๆ ปี หกสอง เครื่องเกียร์เดิมครับผม ยางงามสี่เส้น สีสันเดิม เป็นรถบ้านเฮ้านี่แหละครับ รถบ้านงามๆเดิมๆ เครื่องเกียร์เป๊ะๆครับ เครื่องเกียร์ดีหลาย ยางเดิมพร้อมรถ บ่หัวบ่ซึมครับผม เครื่องเดิมบ่เคยตัดทอนเกียร์บ่เคยเปิดรถเดิมๆครับ สีสันเดิมๆรถบ่มีผุ ถ่ายงามๆครับ ดอกยางประอ่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับรถคันนี้ครับ ด้านหน้าตาสร้างพันหลังพันหาครับผม ตาสร้างคือกัน โค้งงามใบงามครับ ชั่วโมงเดิมๆอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าชั่วโมงครับผม รถปีหกสอง เครื่องแจ๋วๆครับ ไฮดรอลิกดีครับผม สภาพเดิมๆงามๆครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้พิจารณาอีกหนึ่งรายการครับผม รถบ้านสวยๆ ร้านอยู่อำเภอเบญจลักษ์ครับผม ห่างตัวอำเภอหนึ่งกิโลนะครับ ห่างสี่แยกบรรจันเจ็ดกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโลครับผม เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ในรายละเอียดนะครับ อ่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดมาบ่ถือก็กดตามลิงก์แล่นตาม จี พี เอส ฮอดฮอดร้านเลยครับผม สวยๆเดิมๆพร้อมใส่อยู่ร้านยังมีอีกหลายรายการนะครับสี่สิบแรงมีอยู่ หกรายการครับผมแล้วก็สามสิบสองแรงครับสามสิบหกแรงฝั่งนู้นก็กำลังอาบน้ำแต่งตัวอยู่ ครับผมคันนี้ก็สี่สิบแรงคือกันเข้าใหม่ปีหกสองคือกัน ครับผมช่วงนี้จะไหลไปทางสี่สิบแรงนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่ก็แวะมาเบิ่งมาเยาะเอ่อมาแย่งได้ครับมาแวะกินน้ำเบิ่งกินน้ำกินปลาเบิ่ง ครับผม มาเยี่ยมลูกหลานอยู่ก็มีแห้งละครับ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อน ขอบคุณทุก sub ทุกการติดตามนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมที่ อ่าเข้ามาเบิ่งแย่งกันครับผม ขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ที่ ซอยการให้การสนับสนุนเรื่อยมาครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่ดีมีแห้งเด้อครับเงินทองใส่บ่ขาดมือครับผมจากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ